สบายดี FC บาสตีทุกคนสบายดีพี่น้องสู่ผู้ทุกคนมื้อนี้บาสตีจะ พาทุกคนมาเบิ่งชีวิตประจำวันของคนไทยนะทุกคน ซึ่งบาสตีเองก็ ไปมา หลายๆคนหลายๆรอบแล้วก็เห็นหลายๆที่อยู่ในประเทศไทยเนาะ แล้วก็บาสตีสังเกตเบิ่งอีกอย่างหนึ่งเนาะนอกจากการต่อแถวเข้าคิว รับของบ่หรือว่าในร้านค้าสะดวกซื้อหรือว่าขึ้นรถไฟฟ้าต่างๆ สิ่งหนึ่งที่บาสตีสังเกตอีกก็อย่างหนึ่งคือ เวลาคนหลายๆหรือว่าย่างสวนชนกันหลายๆนี่ทุกคน คนไทยจะ บ่ค่อยได้ย่างแบบชนโตกัน บ่ค่อยได้ว่ายืนเบียดกันหรือว่ายืนแบบอารมณ์จั่งใดวะย่างตำกันจั่งซี้นะ ทุกคน แล้วก็การขึ้นรถไฟฟ้าคือกัน การขึ้นรถไฟฟ้านี่เวลา สิว่าจั่งใดวะ เวลาคนใดแบบว่ามารอท่าก่อนคนนั้นก็จะไปก่อนจั่งซี้นะทุกคน ถ้าเกิดว่าคนหลาย คนที่มายืนต่อแถวท่าก็ ให้เขาไปก่อน จะบ่ยอมแบบว่าขึ้นแบบว่าดันแออัดกันแบบอิหยังขนาดนั้นเนาะทุกคน นี่อีกอย่างหนึ่งที่บ่าวสตีสังเกตเบิ่งอะนะ เวลาไปงานคือกันอย่างเช่นงานกาชาดคือกันคนหลายหลายแบบ จะบ่ค่อย คนหลายคนหลายอีหลีเดะทุกคน แต่ว่าย่างแบบบ่ได้ชนโตกันบ่ได้ตำโตกัน แต่มันก็มีอะทุกคน แต่ว่าน้อยถ้าเทียบใส่กับ อันนี้บ่าวสตีเจอกับตัวเนาะก็คือคนจีนที่บ่าวสตีไปแถวสนามหลวง ย่าง คนก็บ่ได้หลายแต่แบบย่างบุไปเลยย่างชนไปเลยจั่งซี้นะ ย่างแบบฝ่าวงล้อมไปเลยจั่งซี้นะแบบตำก็บ่ได้แบบว่าขอโทษหรือหยังจั่งซี้นะ ซึ่งแตกต่างจากคนไทยนะ อันนี้บ่ได้อวยแล้วก็บ่ได้ชมเนาะแต่เป็นสิ่งที่บ่าวสตีสังเกตเบิ่ง นะทุกคนสังเกตเบิ่งเลย เวลาการขึ้นรถไฟฟ้าคือกันเนาะ เนี่ยทุกคนเขาเจ้าย่างเขาเจ้าสิบ่ได้ชนบ่ได้ตำกันเดะ บ่าวสตีสังเกตเบิ่งหลายเทื่อแล้ว บ่แม่นหลายเทื่อแล้วสังเกตเรื่อยๆบ่มีการชน การหยังชนหยังตำกันถ้าชนถ้าตำกันก็แบบ สิว่าจั่งใดก็มีการขอโทษกันเลย ต้องเอ่ยขอโทษกันอะนะ หรือว่าพยักหัวแบบขอโทษ อันนี้เป็นอีกอย่างหนึ่งที่บ่าวสตีสังเกตอีหลีทุกคน นะแล้วก็คนไทยบอกไว้เลยว่าบ่ค่อยได้แบบว่า สิแบบว่า สิมาแตะเนื้อต้องตัวกันอิหยังซี้นะ ถ้าบ่ได้สนิทกันหรือว่าถ้าบ่รู้จักกันหั้นนะทุกคน จะมาย่างแบบว่าซูนกันอิหยังจั่งซี้บ่ได้ได้เดะ อย่างเช่นคือบ่าวสตีเบิ่งใน สื่อต่างๆอะนะ บางเทื่อก็รถไฟฟ้าของญี่ปุ่นนี่ผู้โดยสารหลายๆคนก็แบบยังมีคนเบียดกันแบบ อัดกันเข้าแบบปลากระป๋องเนาะในช่วงเวลาเร่งรีบซี้นะ แล้วก็ยามก็จนต้องแบบว่าดันโตเข้าให้เข้าไปให้เบิดจั่งซี้นะ แต่ซึ่งแตกต่างจากประเทศไทยที่แบบว่า ยามหรือว่ารปภ.เพิ่นจะบ่ได้ดันเข้าหรือว่าบ่ได้ยุ่งบ่ได้แตะเนื้อต้องตัว ผู้โดยสารเลยเนาะ นี่แหละก็เป็นข้อแตกต่างอีกอย่างหนึ่งที่บ่าวสตีสังเกต แต่ว่าในประเทศไทยนี่การเข้าคิวรอหรือว่าให้คนแรกไปก่อนนี่ มันเป็นเรื่องปกติ นะ แล้วก็รถไฟ สิเต็มหรือบ่เต็มหรือว่าคนมันหลายหรือว่าเต็ม ก็จะแบบว่ารอท่าขบวนถัดไปเนาะเดี๋ยวบ่าวสตีจะพาทุกคนไปเบิ่ง อยู่บริเวณ รถไฟฟ้า BTS เนาะทุกคน ตอนนี้บ่าวสตีก็อยู่ MRT นะ ก็บ่มีหยังหลายทุกคนก็เพียงแต่ว่า อยากมา เว้าถึงการแบบว่า บ่ซนโตกันของคนไทยเนาะ ถ้าเกิดว่าคนแบบว่าหลายแล้วเนี่ย เขาเอิ้นจั่งใดวะเขาจะบ่ขึ้นไปเลย คนไทยจะรอแบบว่า ขบวนถัดไปเสมอ จะบ่แบบว่า จั่งใดก็เบียดขึ้นจั่งใดก็สิไปให้ได้จั่งซี้นะจะบ่เป็นแนวนั้นเนาะ นี่คือคนไทย กับเวลาแบบว่าขึ้นรถ BTS คือกันทุกคนหรือว่ารถไฟฟ้า MRT ถ้าเกิดว่ามีคนหลายๆอิหยังจั่งซี้นะเขาเจ้าจะบ่ยืนแบบว่า ส้นโตกันเด็ดขาดบ่าวสตีเองก็คือกันแบบว่าที่ได้ ขึ้นรถไฟฟ้านะ จะบ่ได้ว่า จะมายืนเบียดชนแตะเนื้อต้องตัวกันเดะน้อยแรงอีหลีทุกคน มันเป็นจั่งซี้หั้นนะ
กรุณาแจ้งพนักงานสถานีทันที
ตอนนี้บ่าวสตีเองก็อยู่ที่BTS สุขุมวิทนะทุกคนอโศกนะ BTS อโศก โดยเฉพาะแบบว่า ผู้ชายเนาะที่อยู่ในขบวนรถไฟฟ้านี่ เขาเจ้าจะบ่ได้แบบไปซนหรือว่าไปแอบแตะอังผู้หญิง นะยืนเบียดผู้หญิงเพื่อให้ตัวเองได้กำไรจั่งซี้นะ จะบ่มีแบบนั้นเลยอะทุกคนเพราะว่าคือบ่าวสตีว่านะคัน คนที่เขาบ่รู้จักกันเขาจะบ่แบบว่าแตะเนื้อต้องตัวกันหรือว่าแบบสิไปซูนกันเนาะถ้าไปซูนกันหน่อยหนึ่ง ก็ต้องแบบมีการแบบว่าขอโทษกันหั้นนะ นั่นแหละบ่าวสตีมองว่าประเทศไทยนี่ เฮ้ยเป็นคนแบบอารมณ์แบบ ขี้เกรงใจคนเนาะทุกคน นะหรือว่า ให้เกียรติคนอื่นน่ะ จะบ่เอาเปรียบคนอื่นนะ ในมุมมองของบ่าวชาตรีเป็นแบบนี้เนาะ อาจจะผิดพลาดหรือว่าเป็นมุมมองของคนอื่นอาจจะบ่ดีหรืออิหยัง บ่าวชาตรีบ่ฮู้เนาะ แต่ในมุมมองของบ่าวชาตรี บ่าวชาตรีเห็นแล้วก็ได้สัมผัสมาเป็นแบบนี้เนาะทุกคน แม้กระทั่งต่างชาติเองบางเทื่อนี่เข้ามาประเทศไทยนี่ ต้องแบบว่าปรับโตเข้ากับคนไทยเลยแหละ แต่ซึ่งกลับกันนี่ ซึ่งกลับกันเนาะ เวลาขึ้นรถไฟฟ้าคือกัน เสียงจะบ่ค่อยดัง จะบ่มีการแบบว่า สิว่าจั่งใด เว้ากันแบบโผงผางโหวกเหวกโวยวายนะทุกคนนะ แต่สำหรับคนชาติอื่น โดยเฉพาะคนจีนเนี่ย ก็บ่ได้โทษให้คนจีน ก็บ่ได้แบบบูลลี่ หรือว่าบ่ได้อคติอิหยังกับคนจีนดอกเนาะ แต่ว่าสิ่งที่บ่าวชาตรีเห็นมันเป็นจั่งซั้นอีหลีหั้นนะ จะเสียงโหวกเหวกโวยวาย บ่ได้สนใจแบบคนอื่นหั้นนะ เป็นแนวนั้น คือแบบว่าเห็นหลายๆ ประเทศเนาะ ที่แบบว่าเขาเจ้าอยู่ในรถไฟฟ้าจะถีบจะยันจะอัดกันเข้าไปแบบปลากระป๋องเลยนะ โอ้ นี่คือวิถีชีวิตของคนไทยก็ว่าได้ หรือว่าการปฏิบัติตัวของคนไทยเนาะ